รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อรับการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2566
ของนางจงรักช่วงชิงตำแหน่งครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดโพนสูงตำบลห้วยอำเภอทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลห้วยอำเภอทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ ข้อมูลผู้รับการประเมิน ปัจจุบันอายุ 59 ปี อายุการทำงาน 10 ปี 7 เดือนดำรงตำแหน่งครูสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษาปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่สอนระดับปฐมวัยโดยรับผิดชอบนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย 2 มีนักเรียนอยู่ในความดูแลทั้งสิ้น 9 คน ส่วนที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ด้านการจัดประสบการณ์ข้าพเจ้าได้มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตรมีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ครบทั้ง 6 กิจกรรมหลักในแต่ละวันจะมีการประเมินหลังแผนการจัดประสบการณ์มีการวัดและประเมินผลประเมินจากสภาพจริง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียนมีการบริหารและจัดทำระบบสารสนเทศจัดทำระบบช่วยเหลือนักเรียนมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกปีการศึกษามีการจัดทำเอกสารประจำชั้นเรียนจัดรวบรวมอย่างเป็นระบบสามารถสืบค้นและตรวจสอบได้และส่งเสริมให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเอง โดยได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องด้วยการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองรวมถึงเข้าอบรมออนไลน์และอบรมตามคำสั่งของหน่วยงานต้นสังกัดเมื่อเสร็จสิ้นการเข้ารับอบรมแล้วข้าพเจ้าได้รายงานผลการเข้ารับการอบรมทุกครั้ง การพัฒนาวิชาชีพข้าพเจ้าได้มีการอบรมศึกษาดูงานการจัดนิทรรศการแสดงผลงานการจัดประสบการณ์แบบโครงการโปรเจกต์เรื่องข้าวมหัศจรรย์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ข้าพเจ้าได้ผ่านการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรเทคนิคการจัดกิจกรรม 6 กิจกรรมประจำปีงบประมาณ 2565 และได้นำความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการมาใช้ในการพัฒนาตนเองและการจัดประสบการณ์ด้วย ด้านที่ 4 งานอื่นที่ได้รับมอบหมายมีดังนี้ ปฏิบัติตามคำสั่งให้ไปร่วมงานสืบสานประเพณีบุญผะเหวดประจำปี 2566 ได้เป็นคณะกรรมการประเมินภายในของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นต้น ส่วนที่ 2 การปฏิบัติตนรักษาระเบียบวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ในการปฏิบัติงานทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานส่วนรวมข้าพเจ้าจะปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมอยู่เสมอมีการปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดมีความวิริยะอุตสาหะเสียสละทรัพย์และอุทิศเวลาให้ราชการเสมอ ข้าพเจ้าปฏิบัติตัวให้ตรงต่อเวลามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และภารกิจที่ได้รับมอบหมายมีจิตสำนึกที่ดีมุ่งมั่นในการทำงานให้ความรู้และปฏิบัติงานให้ถูกต้องตามกลุ่มเป้าหมายโดยไม่เลือกปฏิบัติในการปฏิบัติงานข้าพเจ้ายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9การรักษาภาพลักษณ์ข้าพเจ้ามีจิตสำนึกเพื่อรักษาภาพลักษณ์ขององค์กรสังคมปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกับบุคคลรอบข้างเพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติงานเพื่อให้สามารถอยู่ด้วยกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข